สวัสดีครับพบกับหมากรุกไทยรุกรับโรมรันใน EP ที่ 618 ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามดูโฆษณาแบบไม่ข้ามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กันด้วยครับ ม้าลงบ่อรอจังหวะ ทิ่มเบี้ยจู่โจมเม็ดม้าจ้องรุกฆาตเรือ ม้ารอกินเบี้ยไปก่อนนะจะยังรอดอยู่นิ่งไว้ก่อน สกัดตาม้าดำไม่ให้เดินมาก่อกวน หาทางช่วยม้าขาวกลับบ้าน หวงเบี้ยซะอย่างนั้น เรือขึ้นต้อนรับม้ากลับบ้าน เรือเล็กควรออกจากฝั่ง หมากอ่อนซ้อนเรือนะจ๊ะ ต่อแลกละลายตัวหมาก เรือรุกก็ยังไม่จนไล่ต่อไปจ้า เบี้ยฟรีหวานหวาน น่าจะยอมจำนนฟ้าดินแล้วจ้า มารับชมเกมกระดานที่2กันต่อครับ กินตัดทำลายหน้าเบี้ยกันก่อนจ้า ดักตาม้าลงมากินแลกหมด หลบตากดหน่อยจ้าเกรงใจ ปูเบี้ยคู่ริมเตรียมโจมตี ทิ่มเบี้ยสูงริมยึดพื้นที่ ทำช่องทางให้ขุนอพยพ โยกย้ายตำแหน่งกันหน่อย เตรียมดันเบี้ยริมเปิดคลองบุกขึ้นไป คิดผิดจ้องรุกฆาตเรือแต่ยังมีม้าอยู่นะจ๊ะ ขึ้นจับกินเบี้ยฟรี ได้เปรียบสักหมากโคนแลกม้า เบี้ยฟรีหวานหวาน จ้องจับกินเม็ด แลกหมัดจ้องกินโคนหน้าขุน เรียบร้อยเสร็จโจรครับผม ม้าฟรีหวานเจี๊ยบ ปลดอาวุธหนักออกหนึ่งลำ ดัดหลังเม็ดแก้ปวดเมื่อย รุกเอาทีเดินก่อน เดินสะกดวิญญาณขุน ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ